เด้อ อ่ามีหลายบุญค่ะสร้างไปเรื่อยๆเอาตัวนี้มากก็ได้พี่ต้อย
เอาเหลือกันว่าโยตองโยตองไว้
เก่งเก่งเก่งสงสัยสิได้รางวัลเลยเด้เนี่ย
เสียงบากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีทาสมัยพอนำคุณ โอวาบายสีผู้มีวันทาพญานาคสาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาสีองค์มาขอกราบวันทาบารมี
ค่ะมือแรงนี่คือวันที่เจ็ดนะคะโอ้วันที่สิบเจ็ด <laughs> เว้าผิดเว้าถูกได้แม่ครูก็ได้ วันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดธันวา อาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อใส่วันที่ สามสิบธันวานะคะเพราะว่า เลขออกวันที่สามสิบธันวานะคะเด้อ รวมแรงรวมใจกัน สายบุญใหญ่นะคะ ได้รวมแรงรวมใจกันที่เป็นทางไกลทางไกลแม่ครู่ขอหวยพ่อนะคะแม่นว่าบ่ถือก็อยากสร้างคือกันว่าซั่นได้แต่ทุนก็ตามมันลุกขึ้นก็ตามมันเพราะว่าแม่จังไดก็ได้เสี่ยงโชคคือเก่าแม่นปู่บ่ เว้าลูกหลานก็เสี่ยงคือกันว่าซั่น อันนี้แม่ครูก็พาเฮ็ดพาสร้างไปเนาะค่ะก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเด้อ อ่าบัดนี้มารวมแห่นำกัน มาเด้อนางรำ มื้อนี้นางรำบ่เป็นหยังมื้อนี้นางรำบ่ใส่ชุดก็ได้ ค่ะวันที่ยี่สิบห้าพุ่นเด้อค่ะ วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะก็สิได้ไปแห่รำถวายที่วัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะคือวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม แล้วก็วันที่สิบเก้าเนาะค่ะปู่ว่าอย่าลืมสิบเก้าเอารถคันนั้นไปเจิมว่าซั่นว่า ป้ายแดงเนาะค่ะป้ายแดงค่ะแปดสองค่ะศูนย์หนึ่งแปดสอง ค่ะ ว่าหันแม่นแม่นเจิมของเอกเนาะค่ะเจิมของเอกวันที่สิบห้าแต่ว่าวันที่สิบเก้าปู่เน้นว่าอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดว่าซั่น เอาบัดนี้เขามามาแห่
นาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทย
เอาวอนปู่ขอหวยวอนปู่ขอหวยเอา เอา วอนปู่ขอหวยสันตัว กะแห่นั่นเด้ <laughs> เอออยู่นี่ก็ได้อืมเพิ่นรับรู้คือเก่านั่นล่ะปู่ก็ได้ ว่าลูกหลานสายบุญเนาะค่ะได้มารวม สร้างนำกันกับแม่ครูเป็นอานิสงส์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ สิได้สร้างแดนนรกสวรรค์ ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะค่ะ ที่บ่ทันรู้จักบาปบุญคุณโทษ เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเป็นภาพ ที่เห็นแล้วสยดสยอง สิบ่อยากเฮ็ดกรรมอีกต่อไป ค่ะเพิ่นก็สอนเฮาไปทางธรรมแบบนี้เนาะค่ะเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานเห็นว่าเฮาไปบ่วิดบ่มุมแม้จะได้จุดสุดท้ายบ่ไปสวรรค์ก็คือนรกเนาะค่ะมีทางสองทางให้เดิน ทุกคนเกิดมามีกรรมก็คือปู่ว่านั่นล่ะ อ่าเฮาก็รอ รอซะก่อนผู้ว่าท่านได้สร้างบุญเฮาก็รอซะก่อนผู้ลางคนก็บ่มีงบประมาณเนาะค่ะอยากใจอยากเฮ็ดอยู่ว่าซั่นเอายกมือใส่หัวนำเพิ่นนำก็ได้คือกันเด้อค่ะเด้อ อธิษฐานจิตเอา ค่ะอธิษฐานจิต ต่อไปแม่ครูก็ สิสร้างประตูโขงก่อนปู่ว่าสิได้เฮ็ดประตูโขงก่อน ค่ะ เฮ็ดประตูโขงแล้วก็จังสิเฮ็ดแดนนรกสวรรค์เพราะว่า รอให้ปู่ประทานโชคลาภลูกหลานเพราะว่ามันก็ต้องใช้งบหลายล้านเนาะค่ะที่ได้มาเฮ็ดมาสร้างร่วมกันเพราะว่าสร้างไปผู้เดียวบ่ได้แม่ครูก็สร้างไปผู้เดียวบ่ได้ ก็ต้องอาศัยสายบุญเนาะค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกนั่นล่ะค่ะผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำ อยากสร้างให้ลูกให้หลานเบิ่งพร้อมทั้งว่าสร้างแล้ว อยากมาเบิ่งเนาะค่ะ อยากมาเบิ่งว่าโอ้ห้อยตีนห้อยมือเฮาเคยได้เฮ็ดได้สร้างร่วมนำกันกับแม่ครู เนาะค่ะมันหลายสิ่งหลายอย่าง พร้อมทั้งปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะ ค่ะ อาจักหน่อยก็แห่เด้อค่ะเด้อ เอาวอนปู่ขอหวยเอาเปิดเสียงขึ้นจักหน่อย เออเอา เสีย เสียต่อยให้อยากเต้นแล้วเด้เสียต่อยก็ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆอืม เจดีคือ จี ดี เกว่าท่านพร้อมปานใด <laughs> สงสัยสงสัย เออ นั่นล่ะค่ะอันนี้คือสายบุญเด้อค่ะเด้อเพิ่นอยากเฮ็ดบุญร่วมสร้างเพิ่นฝากมานำทั้งเอกทั้งวันเนาะค่ะพร้อมทั้งหลายช่องนำกันเนาะค่ะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้งอ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอสองหัว ได้นั่งอิง นอเสา
มานางล่ำบัดนี้มาฟ้อนซอยกันนะ อ้าววอดปัวขอหวยอีกต่อไปขอจนได้นะคะขอให้มันจนได้ <laughs> ปูต้องใจอ่อนอยู่แล้ว
มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปูนะขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุงฟ้าคนกันลูกอดตายลูกที่น้ำถวายให้ปู่ในคราวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขเหลือหนอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ที่สถิตเป็นโหดที่พาสร้างวัดอันสร้างวัดอันไหนเสริมทรงบารมีสร้างวัดอันไหนเสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
อ้าวขอเสียงหน่อย
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุ ธูปทูบเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างห้องกันสร้างวัดอันใหญ่เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันใหญ่เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
อ้าวหมุนอย่าล้มเด้อล่ะ อ้าวม่วนไปเรื่อยๆเสื้อเบอร์อะไรเสื้อเบอร์อะไรโอ้เสื้อเบอร์สิบแปด <laughs> เอาเสื้อเบอร์สิบแปดเดี๋ยวไปเลี้ยวมาเห็นเลขมือเจออยู่ว่าเป็นปูให้แล้วสิมาหาเฮง <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมาเฮ็ดมือเจออยู่นี่อวยลายบ่หมู่เอาอีกจักรอบบ่อ้าวซักให้ปูอีกจักรอบเนี่ยท่านกินข้าวปูว่าท่านเอียมเด้อ
ทุกหลายเดทุกบ่มีเสื้อผ้าทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแย่สาธุสาธุเด้อหัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงโอ้ยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิงนอเสาหัว
อ่าตีบมาแล้วตีบมาแล้วตีบมาแล้วน่าเต้นบ่เต้นไปเต้นมาได้ตีบบัดนี้โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเนาะอ่า เอฟ ซี ร่วมมาด้วยนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไรเห็นใจลูกเถอะนะปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมีมีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายรา ให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลงมาขอเบิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าพ้นตลดอดตายลูกที่ล้ำถวายให้ปู่แม่ธรณีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหนอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ค่ะ รวมแรงรวมใจกันอธิษฐานนะคะ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆด้วยค่ะเด้อที่ให้กำลังแรงใจแม่ครูพร้อมทั้งปูของเฮาขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองไหลทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสู่ผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อสาธุลำลำรวยรวยถูกหวยกันทุกคนเนาะค่ะสาธุค่ะ